ยกระดับมาตรฐานบริการหลังการขาย เพื่อตอบรับความต้องการของผู้ใช้รถ และมอบประสบการณ์ที่ดีแก่ลูกค้า ซี เจ เค ชัยรักษ์ที่มอบความไว้วางใจเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว ซี เจ เค ตลอดมาจนเข้าสู่ปีที่ สี่สิบ ตรวจสอบสภาพรถใหม่ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ แนะนำข้อมูลการใช้รถและการบำรุงรักษาตามระยะ ทีมงานช่างมืออาชีพผ่านการอบรมจากศูนย์บริการ ตรวจเช็คระบบประเมินการซ่อมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ สะดวกด้วยการบริการนัดหมายเช็คคิวเข้ารับบริการ บริการทำความสะอาดก่อนส่งมอบรถ บริการหลังการขายและศูนย์ซ่อมระดับ วี ไอ พี เราไปฟังเสียงของลูกค้าที่เข้ามารับบริการกันครับ
ค่ะสำหรับดิฉันนะคะ ก็เป็นลูกค้าของ ซี เจ เค วี ไอ พี Service ตั้งแต่ออกรถมาเท่าที่จำได้ ประทับใจมากเลยค่ะ ทั้งพนักงานแล้วก็ศูนย์บริการสะอาดสะอ้าน พนักงานก็บริการดีค่ะ พูดจาไพเราะสุภาพ ขอฝาก ซี เจ เค วี ไอ พี Service ด้วยนะคะ ที่นี่บริการเยี่ยมมากเลยค่ะ
ครับสำหรับผมก็เป็นลูกค้าประจำของ ซี เจ เค วี ไอ พี Service อยู่แล้วนะครับสำหรับ ซี เจ เค วี ไอ พี Service นะครับไม่ว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับก็สบายใจหายห่วงครับเพราะว่าสถานที่แล้วก็ช่างนะครับได้มาตรฐาน ไม่ว่ารถจะมาในสภาพไหน หรือว่ามีปัญหาตรงจุดไหนนะครับที่ ซี เจ เค วี ไอ พี Service สามารถจัดการให้เราได้ครับสบายใจหายห่วงเรื่องอะไหล่ต่างๆนะครับมีพร้อมให้บริการถูกใจมากครับ
และขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ ซี เจ เค วี ไอ พี Service สำหรับใครที่อยากเข้ารับบริการสามารถมาที่หน้าร้านของเราได้เลยนะครับพิกัดร้านอยู่ที่หน้าโรงแรมเอ็มแกรนด์ร้อยเอ็ดครับผมเบอร์โทร ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สี่ หก เก้า เก้า หก สาม ขอบคุณครับ